ผู้สอนศาสตร์ใบหน้านะคะเรื่องการดู ศาสตร์ใบหน้าของแพทย์แผนจีนนะคะแล้วก็เสียไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้ทำธุรกิจตัวนี้ครั้งแรกก็คือคุณเงียวค่ะ ช่วยตบมือหน่อยโชว์ตัวหน่อยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างก็คือพี่เยานะคะพี่เยานี่เก่งมากชักชวนเราครั้งนี้จริงๆก็ไม่ได้เปิดอกไม่เปิดใจแล้วนะคะที่จะมานะคะแต่พอได้เห็นแผนการตลาดตัวใหม่ นะคะเข้าใจแต่เราไม่ถูกนะคะค่ะก็เออดีค่ะเข้าใจแล้วก็ว่าเออ เราคงจะได้มีโอกาสมาทำงานตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้ถามว่าสมุนไพรของฟอร์มาไลท์ดีไหมดีทุกตัวเลยนะคะส่วนตัวดิฉันเองนี่ก็เมื่อก่อนนี้นะคะนอนอยู่ห้าปีเต็มๆนะคะสารพัดโรคทุกรูหารูดีไม่ได้เลยนะคะ ทุกรูนะคะ หารูดีไม่ได้เลยทำไมไม่ได้ทะลึ่งนะคะทุกรูอะไรบ้างรูจมูกก็เป็นภูมิแพ้นะคะแล้วก็คอนี่ก็เป็นตอมซินนะคะ หูนี่ก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรนะคะแล้วก็เป็นริดสีดวงทวารนะคะแล้วแถม มดลูกก็ไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็เป็นรูมาตอยด์ต่างหากแล้วก็ไมเกรนด้วยนะคะ เหนี่ยวเขาก็มาบ้านอ่ะยาตัวนี้ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาลงมาให้เลยห้าตัวค่ะ มีทั้งคอลลาเจนนะคะเพราะว่าตัวจะเป็นโรครูมาตอยด์นะคะแล้วก็มีทั้งฟอเอ่อคอมเน่อัลฟาฟามาดามปิ๊งคือทุกอย่างไม่ดีอะ ทั้งหมดก็บอกแล้วทุกรูหารูดีไม่ได้นะคะก็ลงยาทุกตัวเลยพี่ยิ้มอะไรคะ ทุกรูจริงๆนะคะค่ะแล้วทีนี้ก็ใช้สมุนไพรเขาบอกว่าเมื่อก่อนที่ประชุมที่ ร้านป่าฤทัยนะคะ ซดยาทันทีก็บอกห้าซีซีเออนิดเดียวตัวกูอ้วนไปเลยกินนิดเดียวนิดเดียวเองห้าซีซีก็เถอะเถอะล่อไปครึ่งแก้วพักเดียวก็ ไข้ขึ้น อ่ะไปไปชุมมาเลยไม่ไปละมันไข้ ไข้เป็นเดือนนะคะไข้เป็นเดือนเดือนจริงๆแล้วเป็นริดสีดวงทวารคือขอบทวารของเราเนี่ยมันเป็นตุ่มแล้วก็ยาว ทั้งขอบทวารคืออั้นไม่ได้แล้วเวลาปวดต้องเข้าห้องน้ำเลยคืออั้นไม่ได้เพราะว่าขอบทวารหัวรูดเราไม่ดีเขาบอกว่าให้ใช้เอากินสมุนไพรเข้าไปแล้วนะคะให้ใช้สำลีเช็ดนะคะ ตรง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 หัวริดสีดวงทวาร <laughs> เช็ดมันจะหายอัดคาดาวเลย อัดเข้าไปนอนเช้ามาเดินไม่ได้คงจะแรงจะ โอ้ยลูกตายจริงๆนะคะเรื่องจริงอาจจะโอ้ย พอดื่มจะโอ้ยลงไปใหม่ แต่กดหายไปจริงๆนะคะนี่คือสมุนไพรที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ ตามปวดตามข้อนะคะคอลลาเจนดีนะคะคนที่ปวดแข้งปวดขานะคอลลาเจนเนี่ยค่ะเพราะว่ากินแล้วจะบำรุงตามข้อนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนถามว่าอ่ะทำไมถึงเดินดี มีของดีทำเสียงสั่นมีของดีที่ลืมไม่ลงอะไรล่ะทำไมถึงเดินดีขนาดนี้แล้วก็อธิบายนะคะคือตัวเรานี่แหละค่ะเป็นตัวการันตีว่าเรากินสมุนไพรตัวนี้ดีจริงๆนะคะ <coughs> คอ ตอนนี้ดีขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็ตา ตาที่มองไม่ค่อยเห็นที่กินยารูมาตอยจากโรงพยาบาลราชบุรีนะคะเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังเมื่อก่อนขับรถยนต์ไม่ได้นะคะจอดเบ็ดเสียไปเลย จากลูกละพันสองกลายเป็นสองพันแปดต้องมาเปลี่ยนใหม่แล้วยนต์ขับไม่ได้แบตเสียค่ะขับรถยนต์ไม่ได้คือตามองไม่เห็นนะคะแล้วก็ รูมาตอยนะรูมาตอยนี่เมื่อก่อนหนาวปวดร้อนปวดเย็นปวดขายของเนี่ยหอยทอดผัดไทยหน้าบ้านขายหอยอะดองแดงดองแดงดองแดงขายอยู่พักมาตก ปวดขาเดินทั้งวันนะคะเป็นรูมาตอยนะคะทุกวันนี้ไม่มีอาการที่ว่า จะปวดขานะคะเดี๋ยวนี้รำวงดึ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 งโอ้ยไม่ได้เลยรำวงอ๋อมันมากอันนี้รำวงอย่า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 มาให้ได้ยินเสียงมันนะเดินเด้ากันไปเลยนะดึงดึงดึง จริงๆสุชอบรำวงนะนี่เรื่องจริงถามว่าสมุนไพรของเราดีทุกตัวไหมดีทุกตัวนะคะสำหรับคอลลาเจนนี่สำหรับคนที่ปวดแข้งปวดขานี่ดีมากถ้าเป็นเกี่ยวกับมดลูกต้องใช้มาดามปิ๊งค่ะแล้วรวมโลกเลยคือเฮอร์มาเน่ดีมีคนใหม่ไหมคะ มีคนใหม่ไหมคะวันนี้อยากทราบค่ะมีไหมคะ ใหม่ซิงซิง ป๋อแต่นั่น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 เรื่องจริงนะคะ เบาหวานความดันได้หมดจากเฮอร์มาเน่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วการทำงานตรงนี้นะคะสุไม่รู้เลยว่าใครเป็นโรคอะไรบ้างแต่สุมีอาจารย์ดีนะคะท่านคมสิทธิ์ค่ะได้สอนศาสตร์ใบหน้าโดยแพทย์แผนจีนไปถึงคนนี้เป็นไอ้นั่นคนนั้นเป็นไอ้นี่คนนู้นเป็นไอ้นั่น พูดได้ไหมเนี่ยพูดไม่ได้ พูดไม่ได้แต่เรารู้แต่ก็พยายามขยับเข้าไปค่อยๆพี่คะเป็นยังไงบ้างตอนนี้สบายดีไหมคะ อืมถูกมองดูพี่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลยเนาะแข็งแต่ไม่ค่อยมีแรงอ่ะพี่อยากแข็งแล้วมีแรงไหมล่ะนี่ ห้านาทียัง เดี๋ยวสิบนะ เดี๋ยวสิบนะ จะมาทำตาหวานก็สูนะตอนนี้สุแข็งแรงแล้วนะค่ะค่ะจริงๆนะคะการทำธุรกิจนะคะอันดับแรกคือหนึ่ง ต้องดูว่าสมุนไพรชัวร์ไหมสองแผนการตลาดแต่ที่สุดูจากฟอร์มอะไรที่ลงทุนและลุยมาตลอดแล้วมาพักหลังจอยไม่ต้องแจวแจวไม่ต้องจอยก็คือแผนตลาดตัวเก่านะคะแต่ตัวใหม่นี่ถือว่าโอเคนะคะขอบคุณค่ะ